โอเค ในอุปกรณ์เครื่องมือที่เราใช้เพื่อดำเนินการวิจัยแล้วใช้ทดสอบแบตเตอรี่ ตอนนี้ เห็นมันเยอะแยะเนี่ย แต่จริงๆตอนนี้มันทำงานอยู่ 3 ตัวคือมีมิเตอร์ที่วัดกระแส มิเตอร์วัดแรงดัน แล้วก็มีแหล่งจ่ายไฟ ตัวนี้นะครับ ที่ จ่ายไฟชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้เป็นแบตเตอรี่อยู่ 5 เซลล์ เราสามารถจะเติมเซลล์ได้ถ้าเราต้องการแรงดันเพิ่มเป็น 6 เซลล์ 7 เซลล์ หรือว่าต้องการความจุเพิ่มเราก็เพิ่มไปจำนวนเซลล์เพิ่มไป ก็จะมีความจุเพิ่มขึ้น ส่วนมิเตอร์ตัวอื่นเนี่ยมันเป็นตอนนี้เราไม่ใช้เนื่องจากว่าในตอนที่เราทำวิจัยเนี่ยมันเร่งงานมาก เราก็เลยมีอุปกรณ์เพิ่มขึ้นมามาก เพื่อทดสอบแบบ parallel ทำงานขนานกันได้หลาย ๆ หลาย ๆ ตัว พอถ้าสังเกตเห็นเราจะเห็นว่าโวลต์ตอนนี้ผมชาร์จมันด้วย ประมาณ 8.7 โวลต์ถ้าแล้วก็มีกระแสใส่เข้าไปเนี่ย 0.36 แอมป์ แต่ในแต่ละตัวเนี่ยมันจะได้รับโวลต์เฉลี่ยอยู่ประมาณ 1.6 1.7 โวลต์ตัวแบตเตอรี่ที่ชาร์จนะครับ แต่เวลามัน discharge เนี่ยมันจะให้แรงดันอยู่ที่ประมาณ 0.7 โวลต์ในแต่ละตัว พอมาอนุกรมกันก็จะได้ 3.5 โวลต์ถ้าเป็น 5 ตัว ตัว อุปกรณ์เนี้ยก็จะเชื่อมต่อกับระบบคอมพิวเตอร์ ก็จะสามารถบันทึกแรงดันบันทึกกระแสได้ คราวนี้ เดี๋ยวจะลองให้เห็นว่าตอนนี้มันชาร์จนะครับ แรงดันมันจะขึ้น แล้วก็มีกระแสติดลบ คราวนี้ผมจะทำให้มันจ่ายไฟให้กับ ของเล่นตัวนี้จากหนึ่งตัวก็คือ ลองดูว่ามันจะติด เอานะครับ อันนี้ก็คือ ตัวนี้เป็นสวิตช์ที่ว่าจะใช้ไฟจากแบตเตอรี่ ก็คือผมสวิตช์มาที่ว่าใช้ให้แบตเตอรี่จ่ายไฟออก เราก็จะเห็นว่ามันจ่ายไฟออก พอมันจ่ายไฟออกเนี่ย เราก็จะเห็นตรงลักษณะตรงนี้ว่า แรงดันเดิมอยู่เป็นการชาร์จแบตตอนนี้มันก็เป็น discharge ก็คือจะแรงดันตกเรื่อยๆ คราวนี้ก็ พอมันจ่ายไฟแล้วเราก็สามารถจะทำให้มัน อันนี้ผมบังคับด้วยวิทยุก็เลยทำให้มันหมุนได้ จะเห็นว่าของเล่นตัวนี้ก็จะมีทั้งแสงเสียงแล้วก็ ตัวเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นกลก็คือมอเตอร์ทำให้มันหมุนได้บังคับด้วยวิทยุมันก็เลยหมุนได้ เราก็จะเห็นว่ามันสามารถจะจ่ายไฟออกมา มันกินไฟเท่าไหร่ในอุปกรณ์ตัวนี้ก็ประมาณ 0. ขึ้นไปถึง 0.4 แอมป์ถ้ามันไม่หมุนเนี่ยมันจะอยู่ 0.2 ลองหมุนดูครับ ก็จะเห็นว่ามันจะขึ้นไปถึง 0.4 แอมป์ นะ โวลต์ตอนนี้ก็เป็น 4.4 โวลต์ มันเป็นโวลต์ใหม่ๆ หลังจากที่เรา discharge มัน โดยแท้จริงมันจะอยู่ถ้าเกิดเราทิ้งไว้เนี่ยมันอยู่ที่ 3.5 โวลต์ ก็อันนี้ก็คือผลลัพธ์ของงานวิจัยก็แสดงให้เห็นว่า เราสามารถที่จะนำ สารประกอบของเหล็กถ้าพูดในเชิงเคมีก็คือ ออกไซด์ของเหล็ก แต่ถ้าพูดแบบภาษาของเราก็คือสนิมเหล็ก มาสร้างเป็นแบตเตอรี่ได้ แล้วก็อิเล็กโทรไลต์ก็เกิดจากโพแทสเซียม ไฮดรอกไซด์ถ้าจำสูตรปุ๋ย ถ้าจำเดี๋ยวผมขอปิด ถ้าเราจำสูตรปุ๋ยที่ใช้ใส่พืช เราก็จะมี NPK มีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียม ตัวโพแทสเซียม อยู่ในแบตเตอรี่ ตัวเหล็กอยู่ในแบตเตอรี่นะครับ พอมันอยู่มันก็ไม่เป็นพิษต่อเรา เพราะว่ามันเป็นสารประกอบที่อยู่ในร่างกายของเรา โพแทสเซียมก็อยู่ในร่างกายของเรา เหล็กก็อยู่ในร่างกายของเรา ถามว่าอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่เม็ดเลือดแดงของเราเฮโมโกลบิน ก็คือตัวเม็ดเลือดแดง แต่ถ้าเป็นสารประกอบอื่น อย่างเช่นตะกั่ว ร่างกายเราจะไม่มีตะกั่วอยู่ เงินร่างกายเราจะไม่มีเงินอยู่ ดังนั้นมันจะเป็นพิษถ้าเราใช้สารประเภทนั้น มาสร้าง แบตเตอรี่ แล้วเราเกิดจำเป็นต้องทิ้งมันออกไป ทิ้งซากไป อันนี้ก็คือ ถามทำไมมันถึงเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและเป็นมิตรต่อเรา ในโครงการนี้ที่ในความรู้สึกของผมก็คือว่าโครงการนี้มันบอกถึงว่าโอ้ อันเนี้ยเป็นสิ่ง ที่มันค่อนข้างจะ ยังไง ในความรู้สึกของการทำโครงการนี้นะครับ มันค่อนข้างจะบอกว่า เข้าใจเลยว่ามนุษย์คืออย่างไร ก็คือว่า มันไม่ได้จำกัดความสามารถของเราในความเป็นมนุษย์ เรามีความสามารถจะคิดได้หลาย ๆ อย่าง แม้แต่สนิมเหล็กเราก็สามารถที่จะนำมาสร้างแบตเตอรี่ได้ อันนี้คือพวกเรา ซึ่ง ถ้าไม่ใช่พวกเราทำไม่ได้ ถ้าไม่ใช่มนุษย์นี่ทำไม่ได้ นะครับ อันนี้ก็จะให้เห็นว่าเนี่ยเป็นจริงๆ อันนี้ก็ทดลองให้เห็นถึง การเอามาใช้ ให้แสงสว่าง โดยถ้าเกิดว่าการประยุกต์ใช้งานเนี่ย เราอาจจะเป็น คือมันก็ไม่ได้ยากที่จะสร้างด้วยตนเองตอนนี้ ก็ถ้าเกิดว่าสามารถจะทำการทดลองแล้วให้มันมีความคงทนเพิ่มขึ้น จุไฟได้หลายครั้งเพิ่มขึ้น ก็สามารถจะเป็นแสงสว่างสำรองในที่ห่างไกลได้ แล้วก็เอาอาจจะมีโซลาร์เซลล์มาชาร์จมัน แล้วก็ใช้เป็นไฟแสงสว่างในช่วงหนึ่ง ถ้าเห็นอย่างนี้ก็จะติดสว่างได้ประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับสำหรับดวงนี้กับแบตเตอรี่ชุดนี้ประมาณ 5 ชั่วโมง ก็จะเห็นลักษณะของถ้าส่องไปที่นั้นก็จะเห็นว่ามันสว่างอยู่ นะครับ แล้วก็ ผลกระทบของโครงการเนี่ย ผลกระทบของโครงการที่เห็นได้ชัดตอนนี้ก็คือว่า ผมมีการร่วมมือระหว่างคณะวิทยาศาสตร์โดยอาจารย์อนุสรณ์วรสิงห์มาช่วยเป็นผู้ช่วยวิจัยผู้ร่วมวิจัย แล้วก็มี คุณไพโรจน์ธีรวุฒิกุลรักษ์ จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตมาช่วย ดูแลในเรื่องการทำวิจัยในทิศทางของโครงการวิจัยว่ามันควรจะเป็นอย่างไรทำไงถึงจะแสดงให้ ดูแล้วงานวิจัยนี้เกิดผลแล้วก็สำลิดผล คือมีการดำเนินงานที่วางแผนกันอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับงานวิจัยนี้ก็จะมีนิสิตปริญญาโทร่วมอยู่ประมาณเต็มๆคือ2คนคือจากคณะวิทยาศาสตร์สาขาวิชาเคมี1คนแล้วก็จากคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิชาไฟฟ้า1คนณปัจจุบันจบการศึกษา ทั้ง2คนแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งคือ ธานีโกศล คือ ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ ก็เป็นคนที่ช่วยประกอบแบตเตอรี่ แป๊บนึงนะครับ อันนี้เป็นผลงานของนิสิตปริญญาโทที่ประกอบแบตเตอรี่ ชุดนี้ขึ้นมาใช้ทักษะเชิงช่างที่มีวิชา Tool Engineering ในการประกอบนะครับ ก็ ขอบคุณครับสำหรับ การแนะนำโครงการ แบตเตอรี่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโดยมากผมเรียกสั้นๆมันอย่างนั้นเพราะว่าถ้าชื่อในทางวิทยาศาสตร์มันจะค่อนข้างยาวก็ขอบคุณครับ